7 เทคนิคออกกำลังกายอย่างไร ฟื้นฟูไต ฟังโปรบีเลยค่ะ อย่างแรกออกแบบไหนดี เขาบอกว่ารูปแบบของการออกกำลังกายจะมี 3 แบบนะ มีการออกกำลังกายแบบ cardio เช่นพวกวิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยาน แล้วก็แบบยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะ หรือบางทีเขาก็ใช้โยคะ แล้วก็แบบที่ 3 ก็คือการ weight training ก็คือการใช้น้ำหนักแรงต้าน คราวนี้คุณก็เลือกที่แบบที่คุณชอบ ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสุขภาพแข็งแรง เทคนิคที่ 2 ค่ะ ก็คือออกกำลังกายนานเท่าไหร่ดี เขาบอกอย่างน้อยออกกำลังกายให้ได้ 30 นาที แล้วก็พอคุณแข็งแรงแล้วคุณค่อยๆเพิ่มขึ้น บางคนอาจจะแบบตอนแรกๆหู 30 นาทีแทบแย่เลย หรือเริ่มจาก 15 นาทีก่อนก็ได้ และพอคุณทำอย่างนี้สม่ำเสมอก็จะทำให้คุณออกกำลังกายได้นานขึ้นนั่นเอง มาดูเทคนิคที่ 3 นะคะ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยกี่วันดีถึงจะเหมาะสม เขาก็บอกว่ายังต่ำๆเลยนะ 3 วันต่อสัปดาห์ ก็ยังช่วยฟื้นฟูได้นะ ดีกว่าคุณนอนนิ่งๆ บอกไม่มีแรงไม่มีแรงทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ จะยิ่งอ่อนแรงแล้วก็สูญเสียกล้ามเนื้อไปทุกวันเลย เราต้องแข็งใจจัดเวลาหน่อยนะคะ อย่างน้อยเริ่มที่ 3 วันก่อน พอคุณแข็งแรงขึ้นก็อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 4-5 วันได้ ก็จะช่วยให้ร่างกายคุณแข็งแรงแล้วก็ฟื้นตัวเร็ว เทคนิคที่4เนี่ยเขาถามว่าแล้วออกกำลังกายเนี่ยหนักขนาดไหน แต่ละคนเนี่ยความสามารถในการออกกำลังกายหรือความแข็งแรงหรือความอดทนนะคะ ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ก็เลยจะบอกไม่ค่อยได้ว่าคุณควรจะออกกำลังกายหนักขนาดไหน เขาก็เลยบอกว่าให้ดูว่าต้องไม่เหนื่อยจนพูดคุยตอนออกกำลังกายไม่ได้ คือถ้าเกิดคุณออกกำลังกายแล้วก็ยังพูดคุยกับเพื่อนได้เนี่ยก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าเกิดคุณแบบออกกำลังกายหนักจนคุยไม่ได้นะหอบเหนื่อยนี่แปลหัวใจคุณเนี่ยทำงานหนักเกินไปนะเหนื่อยหอบเกินไปแบบนี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อคุณเนี่ยก็จะสูญสลายไปเยอะ แล้วก็จะทำให้ของเสียในเลือดสูง ไตทำงานหนักค่ะ เทคนิคที่ 5 ทำช่วงเวลาไหนของวันดี การออกกำลังกายควรจะเป็นช่วงบ่ายๆหรือว่าช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหนื่อยกำลังดีนะคะ แล้วเดี๋ยวพอตอนกลางคืนก็จะได้หลับสบายนะคะ แล้วก็ไม่ควรจะออกกำลังกายตอนที่มีอาหารในท้องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้นะ เทคนิคที่ 6 เขาบอกว่าเวลาที่คุณออกกำลังกายเนี่ยนะคะ คุณควรจะหยุดเมื่อไหร่ คือบางทีเนี่ยเรามีโรคประจำตัวใช่ไหมคะ แล้วเราก็อยากออกกำลังกายเพื่อให้ฟื้นฟูสุขภาพแข็งแรงอะ่ะ แต่เราก็ต้องคอยสังเกตตัวเองด้วยเหมือนกันนะ ว่าเราเนี่ยเกิดอาการนั่นนี่นั้นแล้วเนี่ยจะเป็นอันตรายนะ เขาก็บอกว่าให้ดูว่าถ้าเกิดเหนื่อยมากเนี่ยหยุดเลย เหนื่อยออบหายใจเนี่ยแทบไม่ทันนะ เจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกเนี่ยนะ หรือหัวใจเนี่ยเต้นเร็วมาก เขาบอกให้รีบหยุดเลย แล้วก็ถ้าเกิดเริ่มท้องไส้ปั่นป่วนนะ อันนี้เกี่ยวกับหัวใจนะ บางคนนึกว่าเป็นกรดไหลย้อนนะคะ แต่การที่ท้องไส้ปั่นป่วนบางทีก็เกี่ยวกับหัวใจเช่นเดียวกันนะ เวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ย อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ ถ้ามีอาการต่างๆเหล่านี้ต้องให้รีบหยุดเลยนะ ข้อที่ 7 เขาก็บอกว่าไม่ควรออกกำลังกายเมื่อมีไข้ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ป่วยที่จะต้องล้างไตฟอกไตนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนรอบถึงรอบที่จะต้องไปล้างไตฟอกไตพอดีก็คืองดการออกกำลังกายก่อนนะคะ ช่วงนั้น หรือถ้าเกิดมื้อนั้นเนี่ยนะคะ คุณมีปาร์ตี้นะไปทานอาหารอะไรมากเลย ก็ต้องงดการออกกำลังกายไปก่อนนะคะ ตอนอาหารเต็มท้องนี่ไม่ควรออกกำลังกายเลยนะคะคราวนี้บีก็มีตัวช่วยก็เป็นสารอาหารธรรมชาตินะสกัดธรรมชาติไม่ใช่ยาเคมี แต่มันกลับไปช่วยบำรุงฟื้นฟูให้ไตทำงานได้ดีขึ้นนะคะบำรุงไตฟื้นฟูตับนะเพิ่มภูมิต้านทานแล้วก็อีกตัวหนึ่ง HRT นะก็จะช่วยดูแลเรื่องความดันไขมันแล้วก็หัวใจนะถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะกดไลค์กดแชร์นะพบกันใหม่ในวันหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ